สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆค่ะแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับเราช่องน้องน้ำหวาน น้องน้ำมนต์นะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านค่ะ มาดูจอมป่วนเด้อจ้ะ นอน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 วิ่งวิ่งวิ่ง จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่พ่อต้องเก็บขยะนะคะ ตัวป่วนก็จะป่วนนะคะ ป่วนทุกวันเลย จะหยอกล้อกับพ่อ จะไม่ให้พ่อเก็บ ขยะนะคะ วิ่งมาหาแม่ละ วิ่งไหมมาหาแม่ไหมไปหาพ่ออีกละ <laughs> ล่าเริงแต่เช้าเลยนะคะ โอ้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 ทำทำอะไร โอ้โอ้ หนูล่าเริงค่ะ ดูดูทำท่าอะไรคะ โอ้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 ขาลูกขา โอ้โอ้อย่าเล่นแรงลูกโอ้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  เฮ้ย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 วิ่งไปแล้วค่ะวิ่งไปหาพ่ออีกแล้วโอ้ดันพ่อ โอ้ดันพ่อ ดันพ่อแล้วค่ะแม่แม่โอ้ หนู ทำไมหนูแรงเยอะจังเลย มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาดันแม่หรือเปล่าอุ้ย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 มาดันแม่อีกอุ้ย โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเขาหยอกเขาหยอกพ่อกับแม่ทุกเช้านะคะอุ้ยไปหาพ่ออุ้ยแตกแน่เลยคนลอย อุ้ยนั่งขี้แม่แล้ว ลุกก่อนลุกลุกลุกก่อนลุกลุกก่อน อุ้ยอุ้ยน้ำมนต์หนูทำอะไรน่ะ อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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  โอ้ โอ้ เดี๋ยวให้พ่อเก็บกับลูกค่อยเล่นลูก ให้พ่อเก็บอึแม่ก่อน แม่น้ำหวานอึเต็มคอกเลยขนาดเก็บสองรอบแล้วเอ๊ะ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 เออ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  ก็ไหลก็ไหล อืม คนไหลระวังด้วยคนไหลมาอีกแล้วคนไหล คนไหลคุณต้องเซฟกว่าเดิมนะคะคนไหล ไปแล้วค่ะไปดันพ่ออีกแล้ว โอ๊ย น้ำมนต์ แม่น้ำหวานบอกว่าอย่าดื้อหลายลูกหนูซนมากเลยแม่น้ำหวานบอกนะคะส่งเสียงบอกลูกนะคะ ว่าให้พ่อเก็บอึเถอะลูก อย่าไปกวนพ่อน้ำหวานเรียกมานะคะ มาอีกแล้วจ้า ดูลามาอีกแล้ว น้ำมนต์คลึกคลึกแต่เช้าแท้ ดิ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  โอ้ยลูกลูกใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูก จะทำไงต่อคะจะวิ่งมาหาพ่ออีกไหม วิ่งมาหาพ่ออีกไหม สงสัยสงสัยนะคะมาหาแม่มาหาแม่หาพ่อ โอ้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 วิ่งวิ่งอ้อมคลอกเลยนะคะวันนี้ โอ้ เหนื่อยไหมลูกหนูวิ่งหนูเหนื่อยไหมลูก ทำไมหนูคลึกแต่เช้าเลย น้ำหวานก็เรียกลูกไว้นะคะอย่าไปอย่าไปน้ำหวานบอก ให้พ่อเก็บขยะก่อน ระวังนะคนลอยระวังระวังคาด <laughs> มาอีกแล้วจ้า ล่าเริงมากเลยลูกใครเอ่ย โอ้โหลูกใครเอ่ย ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วโอ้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  <laughs> ตามล่าเริงตามภาษาเด็กน้อยนะคะแม่แม่ ล่าเริง ไปแล้วค่ะหาพ่ออีกไหม ยังสงสัยอยู่ยังสงสัยอยู่ <laughs> พ่อไม่ได้กลัวอะไรนะคะ กลัวลูกโดนไม้เอ่ออะไรเรียกว่าอะไรคาดบอกคนอะไรอ่าที่เราเก็บขยะนะคะกลัวโดนขาลูกก็เลยต้องมองไว้นะคะเดี๋ยวเผื่อโดนขาเดี๋ยวน้องจะเจ็บนะคะ อืม เนี่ยกลัวแบบเวลาพ่อทำอยู่กลัวน้องวิ่งมานะคะกลัววิ่งมาโดนนะคะ โอ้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  ค่ะเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นเห็นไหมคะเขาหยอกพ่อเขาจะไม่ให้พ่อเขามาทิ้งขยะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตาอ้วนตาอ้วนวิ่งมาแล้ว อย่าดื้อน้ำแหวนน้ำหวานบอกอย่าดื้อสิลูก โอ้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  คนลอยเดินมาเลยคนลอยลูกจะเดินตามไหมเดินมาเลย น้ำมนต์เห็นไหมคะถ้าเขาห่วงเล่นเห็นของเล่นชิ้นใหม่ก็จะลืมสิ่งที่จะเล่นกับพ่อเลย มาแล้วค่ะมาแล้ว คนลอยระวังนะคนลอย <laughs> ระวังจอมป่วนนะคะเล็งอยู่ค่ะเล็งอยู่ จะทำยังไงดีเล็งอยู่นะคะ นี่ เล่นเสร็จก็ไปสัมผัสกับแม่ ค่ะ อารมณ์ดีมากเลยลูกน้อยหอยสัง เป็นไงคะ เป็นไงคะลูก หนูเป็นไรคะ ทักทายไหมคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะอยู่กับพ่ออยู่กับแม่ดี เอาอยู่กับพ่อไหม น้ำมนต์คนสวย รักรัก พ่อพ่อทำไมแม่อันนี้ล่ะพ่อพ่อกลัวลูกจับไม้บอก พ่อก็ยัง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 ทำความสะอาดอยู่นะคะเลยยังไม่กล้าที่จับลูกนะคะแล้วต้องสะอาดนะคะทำความสะอาดล้างมือล้างเจลนะคะไม่อยากให้ ลูกนะคะ รับสิ่ง กับกับมือเราไปนะคะ กำลังสัมผัสอยู่ แม่เรียกแล้วลูกอ่า โอ้ ฉลาดมาก แม่เรียกไปหาแล้วนะคะ อย่าพึ่งพ่อเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนลูกโอ้ <laughs> ใกล้แล้วลูกแม่น้ำหวานนะคะก็วันนี้ก็ ถ่ายเยอะมากนะคะเลยเก็บช้าหน่อยนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้ว ตัวป่วนของบ้านจอมซนของบ้านเลย เล่นเหนื่อยก็จะคงใส่จะกินนมหรือเปล่า ทักทายมีมีมือสัมผัสกับแม่ด้วย หนูปลอดภัยดีแม่ไม่ต้องห่วง น้ำมนต์กล่าวไว้นะคะ <laughs> เขาก็เล่นของเขาไปนะคะแม่แม่ ตื่นแต่เช้าเลยนะคะน้ำมนต์วันนี้ สงสัยจะนอนกลางวันเยอะเหมือนเดิมเขาเริ่มปรับ เวลานอนได้แล้วนะคะ ก็เริ่มปรับเวลานอนได้แล้ว เด็กน้อยนะคะสิบห้าวันนะคะ กำลังเล็งอยู่นะคะกำลังเล็งว่าจะเล่นทางไหนดีนะคะตอนนี้ จะเล่นจะเล่นไม่ได้นานแม่ก็ต้องเรียกนะคะ <laughs> แม่ก็ต้องเรียก งั้นหนูขอออกกำลังกายใต้ท้องแม่แม่ก่อนสักแป๊บหนึ่งเด้อน้ำมนต์บอก วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะเมื่อคืนก็ฝนตกเกือบตลอดคืนเลยนะคะแต่ตกไม่แรงนะคะแม่แม่ แต่ตกไม่แรง มาแล้วค่ะน้ำมนต์ น้ำมนต์เอ้ย น้ำมนต์เอ้ย ไปแล้วค่ะไปแล้ว เอ๊ะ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 ทักทายพ่อเอ้ยรักรักอ่ะพ่อรักยังพ่อรักหนูยังอย่างนี้หนูไม่ยอมนะ พ่อรักหนูยัง <laughs> พ่อบอกรักหนูยัง โอ้หนูรักพ่ออย่าเล่นกับพ่อตอนเช้า เออพ่อก็ไม่ยังไม่กล้าเอามือนะคะสัมผัสกับมือน้องนะคะ คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งใช้มือสัมผัสกับมือน้องนะคะแม่แม่ใช้จับตามลำตัวได้นะคะ เออรักพ่ออยู่เดี๋ยวพ่อเก็บขยะกันลูก แป๊บนึงลูกเออจะเล่นกับพ่อแป๊บนึงนะคะอุ้ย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  อุ้ย โอ้ จะเล่นกับพ่ออุ้ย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 อ๋อ มาแล้วนะคะกวนลอยมาแล้วกวนลอยข้างหลังกวนลอย <laughs> อู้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 ทับ โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย คนลอยเนี่ยก็กลัวคาดนะคะโดนลูกนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวัง กลัวโดนขาลูกนะคะ แม่น้ำหวานก็ห่วงห่วงนะคะเวลาน้องเล่นอะไรที่แรงๆแม่น้ำหวานก็จะคอย คอยระแวงตลอดนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ นะคะน้ำหวานจะระแวงตลอดเวลาเลยนะคะ น้ำหวานจะระแวงตลอดบางทีน้ำหวานก็คิดว่าอย่าดื้อลูกเดี๋ยวพ่อดุอะไรประมาณนี้นะคะบอกลูกไว้นะคะ ห้ามไว้แบบอย่าดื้อนะอย่าทำอะไรนะเดี๋ยวพ่อดุ น้ำหวานเขาอาจจะสอนลูกเขาให้เป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะแม่แม่ หนูว่าไม่เกินสองเดือนนะคะควรหน่อย เอาไม่ไหวแน่นอนนะคะแม่ควานก็ต้องได้มาเก็บ ข้างในด้วยพร้อมกันเลยนะคะไม่อย่างนั้นคงไม่เสร็จง่ายๆนะคะ จอมป่วนจะไม่ให้เก็บ อู้อู้อู้ รักพ่อรักจังเลย ไปละค่ะไปละพ่อยังเก็บไม่เสร็จนะลูกเดี๋ยวค่อยเล่นด้วยกันพ่อยังเก็บไม่เสร็จ อืม เดินตามพ่อวิ่งไล่พ่อพ่อเก็บ ขยะของแม่หนูไปไหน <laughs> พ่อเก็บไปใส่นอน้ำหวานคงจะ น้ำมนต์คงจะพูดแบบนี้แล้วนะคะแม่ๆเนาะ พุงเริ่มป่องแล้วนะคะหนูเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้ว คอกเสร็จนะคะพ่อก็ทำความสะอาดข้างนอกต่อนะคะในบริเวณนั้นต่อนะคะแม่แม่แต่ลูกไม่ยอมนะคะลูกจะออกมานะคะแม่แม่โอ้ขอโทษขอโทษลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วยนะคะ จะออกมาเล่นกับแม่กับพ่อนะคะ เมียไม่งอนนะคะบอกงอนบอกงอนด้วยค่ะ โอ้จะออกมาให้ได้เลยนะคะแม่แม่ เพราะว่า เรา จะพยายามออกมานะคะ พยายามออกมาหาพ่อ จะเล่นนะคะจะเล่นอย่างเดียวเลยวันนี้นะคะ ตื่นมาแต่เช้าเนี่ยแม่เรียกไงก็ จะไม่ค่อยไปนะคะคือน้องจะพยายามออกคลอกนะคะพยายามออกมาเอ็นดูน้องมากเลยนะคะแม่แม่ลูกสาวของเรานะคะ เออหนูอยากออกนะ หนูอยากออกนะลูกนะโอ้ น้ำมนต์อยากออก น้ำมนต์อยากออกคลอกมากเลยแต่พ่อทำงานก็ยังไม่เสร็จกับแม่นะคะเดี๋ยวแม่ควานก็ ต้องไปทำงานต่อเดี๋ยวให้พ่อเล่นด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวให้พ่อมาเล่นด้วยกับหนูนะ ถ้าแบบ ไม่มีคนเล่นด้วยเนี่ยรู้จักโกรธรู้จักเคืองเลยนะคะแม่แม่เออเออโอ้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  ว่าไงคะว่าไงคะเด็กหญิงอุ้ยสองขาเลยค่ะอุ้ยทำท่าสองขาได้แล้วอุ้ย จะพยายามออกให้ได้ นะคะ น่ะน่ะน่ะดูนะคะแม่แม่ดูความพยายามจะออกมาให้ได้เลยดูพยายามนะคะความพยายามของนางจะออกมาหาพ่อให้ได้น่ะหนูจะเล่นกับพ่อ นางบอกนะคะหนูดูทำค่ะดูทำ ดูทำไม่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเลยนะคะแม่แม่ สนมากเลยเจ้าหญิงแสนสน <laughs> นะคะนี่นะคะน้องน้ำมนต์ของเรานะคะ ไม่ธรรมดาตั้งแต่เกิดเลยนะคะแม่แม่ นี่นะคะโอ้โอ้โอ้ พยมีความพยายามมากแล้วก็มีความพยายามอยากเล่นเป็นที่สุดนะคะเรื่องกินไม่เท่าไหร่นะคะแม่แม่ แต่เรื่องเล่นเนี่ยหนูเอาไว้ก่อนโอ้เอามาอันดับหนึ่งเลยนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วเห็นพ่อโยนหญ้าค่ะ โอ้วิ่ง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 ไปหาพ่อ โอ้ทักทายพ่ออีก โอ้โอ้โอ้อ่ะพ่อบอกรักก่อนพ่อบอกรักก่อน พ่อบอกรักยังอุ้ยพ่อบอกรักหนูแล้วนะลูกนะเดี๋ยวพ่อเข้าไปเล่นด้วยลูกให้พ่อทำงานเสร็จก่อนนะคะลูก เดี๋ยวพ่อไปเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปเล่นด้วยพ่อมาแล้วพ่อทำงานเสร็จแล้วพ่อจะมาเล่นกับหนูแล้ว อู้อู้รักพ่อ รักพ่อมาก รักพ่อมากเลย เรามีเพื่อนเล่นแล้วนะคะแม่แม่ เล่นกับพ่อก็ได้ แล้วค่ะพ่อรักแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่งอนไม่งอนลูกไม่งอน น้ำมนต์ไม่งอนแล้วนะคะอู้อู้ใส่หัวไป โอ้โวยวายโวยวาย วิ่งไปหาพ่อ โอ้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  นี่ค่ะ นี่นะคะจะดันพ่อโอเคโอเคหายงอนแล้วนะคะหายงอนแล้วหายงอนแล้วค่ะ โอ้หนูรักหนูอยากให้พ่อไปไหนน่ะ อยากให้พ่ออยู่กับหนูอยู่ในคอกนี้เลย <laughs> หนูอยากอยู่กับพ่อ อ่า โอ้ใจพ่อนอนกล่อมแน่เลยนะคะแม่แม่ โอ้ใจพ่อนอนกล่อมนะคะ ใจพ่อนอนโอ้นอนกล่อมแน่ๆเลย อ่ะกล่อมลูกกล่อมลูกโอ้เอาโอ้โอ้โอ้ กล่อมลูกงั้นลูกไม่ยอมแน่ๆเลยดูท่าลูกทำแต่ละท่านะคะคือเหมือนแบบเก็บกดมานานมาก <laughs> โอ้อย่าทำพ่อแรงลูกพ่อเอาหนูไม่ไหวนะลูก พ่อหนูไม่ไหว อ๋อโอเครักกันรักกันแล้วนะคะรักกันแล้วโอเค โอเคหลายเด้อ รักกันแล้วโอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากแม่ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่รักและเมตตาน้องน้ำมนต์ขี้ดื้อนะคะ พัฒนาการเร็วมากๆเลยนะคะ อาหารบ๊ายบายแม่ เอฟ ซี ยัง บ๊ายบายแม่ เอฟ ซี นะคะ เจอกันใหม่กับหนูคลิปหน้านะคะน้ำมนต์จอมซนแสนซนนะคะสวัสดีค่ะ